ไม่ค่อยมีความรู้อย่างพวกผมได้นะแบบผมต้องการอะไรง่ายๆใช่ไหมคุณก็อธิบายได้ คุณจะแข่งอะไรนะครับ คุณจะแข่งที่ innovation แข่งที่อะไร นะครับ นะครับ คุณจะไปถึงตรงนั้นโดยจะทำเองข้างใน หรือคุณจะทำ เอ็ม แอนด์ เอ joint venture หรืออะไร บอกได้ไหมว่าจะไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรนะครับ คุณจะบอกได้ไหมว่า แล้วเงินคุณจะไปอยู่ตรงไหน คุณจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง ไอเนี่ยพวกโครงการ CapEx ต่างๆเนี่ยเราต้องบอกตรงนั้นให้ได้ นะครับ แล้วส่วนสุดท้ายมันจะมาบอกว่า แล้วผลกระทบต่อรายได้หรือกำไรมันเป็นอย่างไร จริงๆแล้วถ้าพูดง่ายๆเนี่ยถ้าคุณสามารถตอบโจทย์ไอ้พวกนี้ ได้นะ ผมว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราบางทีเราไม่ได้ ผมเชื่อว่าผู้บริหารทุกท่านรู้นะครับ ผมตั้งสมมติฐานก่อนว่า ทุกท่านรู้ไม่งั้นท่านจะมาถึงจุดจุดนี้ไม่ได้ แต่คือเพียงแค่ท่านไม่สามารถต่อจิ๊กซอว์ใส่กล่องให้มันให้มัน มีระบบหรือมีชัดหรือชัดเจนได้เท่านั้นเองนะครับ ก็ผมมองว่า ตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นส่วนที่ท่านลองไปนั่งคิดว่าท่านเวลาสื่อสาร strategy สื่อสาร message พวกนี้เนี่ยท่านจะต้องทำอะไร อันนี้เป็นตุ๊กตาที่ผมให้เอามาให้ท่านท่านดูนะครับ แต่มีช่วงหนึ่งจริงแล้วมันมีสไลด์อื่น ๆ ที่ผมเขียนไว้เนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าวิธีการสื่อสาร strategy เนี่ยมันมีหลายเขาเรียกว่า หลายรูปแบบแล้วแต่ท่านจะชอบนะครับไออันเนี้ยมันก็เป็น framework หนึ่งเผื่อที่ท่านจะไปตอบคำถามคนว่าเอ๊ะตรงไหนที่จะเล่นท่านเตรียมแค่ ห้าคำถามเนี่ย ท่านก็จะได้ก็ตอบเขาได้แล้ว นะครับแต่มันอาจจะมี framework อื่นๆนะครับเผื่อที่ท่านจะเอาไปใช้ได้นะครับเอาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน อันนี้มันมันกึ่งๆเหมือนที่ผมบอกเริ่ม beyond investor relation แล้ว แต่หลาย ๆ ครั้ง investor relation เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัว strategy นี้ด้วยแหละนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาสื่อสาร strategy เผื่อจะต้องมีอะไรบ้าง ผมผมใช้ สาม ส่วนนี้ สาม อันนี้เวลาผมสอน พวก ไอ อาร์ โอ ผมจะบอกว่า เอ๊ะ คุณลองไปดู สาม อันนี้สิ อันหนึงก็คือเรื่อง strategy map นะครับ อันนึงก็คือเรื่อง business model อันนึงก็คือ financial model นะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีองค์ประกอบคล้าย ๆ กัน เพื่อที่จะอธิบายว่า บริษัทของเราเนี่ยจะโตอย่างไรนะครับ จะโตไปในทิศทางไหน แล้วจะมีผลประกอบการอย่างไรนะครับ ตัว strategy map ทุกท่านเคยได้ยิน strategy map ไหมครับ จริง ๆ แล้วประเทศไทยใช้เยอะ ใครได้ใครเคยได้ยิน strategy map มั้ง balance scorecard อ่าถ้า balance scorecard ทุกคนเริ่มยิ้มแล้ว ทุกคน คนเดียวกันคิดเหมือนกัน ผมเพิ่งไปคุยกับเขามาเมื่ออาทิตย์ก่อนไป ไปเรียนเรื่องเรื่องนี้มา ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นยังไง business model มันก็เอาเอา strategy map ก่อนนะครับ strategy map มันก็คือว่าการอธิบาย Strategy ของบริษัทโดยดูที่ สี่ มุมมองนะครับว่าถ้าสมมติคุณกำลังบอกว่าเป้าของเราคือ finance เนี่ยว่าเราจะโตสมมตินะครับ โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี gross margin ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีคำถามต่อไปของพวกผมอาจจะเป็นว่าลูกค้ากลุ่มไหนเหรอ strategy map เป็นการพูดถึง สี่ มุมมองด้วยกัน คือมุมมองทางด้านการเงิน มุมมองทางด้านลูกค้านะครับ มุมมองทางด้านกระบวนการ แล้วก็มุมมองทางด้านคนในบริษัท มี สี่ มุมมองที่คุณต้องไปพูด ซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกับไอ้ตะกี้ที่ผมพูดมากนักนะครับ แต่คือถ้าท่านลองไปนั่งคิดว่า ถ้าท่านท่านไปบอกเขาว่าบริษัทเราจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีที่ gross profit margin ที่ X ผมอาจจะต้องถามท่านต่อว่าอ่ะแล้ว customer ของท่านลูกค้าของท่านเป็นใคร ที่กลุ่มไหนที่ท่านอยากจะเน้นใช่ไหมครับ มันก็อยู่ในนั้นนะครับแล้วถามว่าอ่ะถ้าท่านจะ maintain gross margin ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ท่านจะทำยังไง แปลว่ากระบวนการของท่านตรงนี้มันต้องดีตรงไหนที่ท่านจะทำทำให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำอย่างไร เหมือนกันแล้วเสร็จปุ๊บเรื่องคนคุณจะพัฒนาอย่างไรใช่ไหมถ้าถ้าท่านสามารถตอบคำถามพวกนี้ได้มี framework อยู่ในหัว ท่านลองไปใส่ดู ผมเคยไปให้ไปให้เพื่อนผมนั่งเล่นดู เพราะเขาเขาบอกว่าเขาไม่สามารถอธิบาย strategy เขาได้ ผมก็ไปนั่งคุยอ่ะแล้วผมก็มานั่งเขียนภาพ bubble ไอ้นี้เฮ้ย โอ้โหเขาบอกว่าไปคุยกับคนมา ต้องจะคุยเรื่อง strategy กับคนอื่นเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สามสี่ วันกว่าจะคุยได้ นั่งคุยกับคุณประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงทำไมคุณออกคำตอบมาได้อย่างนั้น เพราะผมมี framework อะไรในหัว เพื่อที่จะคิดนะครับ คุณอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ นี่หลาย ๆ บริษัทนะครับ ก็เอาไปทำกันอย่างเช่นเอ๊บเพราะผมซ่อนอันนี้ไปใช่ไหมผมไม่ได้เปิดไว้โทษนะครับ ไม่รู้เปิดได้เปล่าอ๋อไม่ได้เก็บเอาไว้อ่ะไม่เป็นไรนะครับ หลาย ๆ บริษัทก็เอาอันนี้ไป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 คิดเรื่อง strategy map หรือหลาย ๆ บริษัทนี้ก็เอาไปใช้ จริง ๆ แล้ว strategy map กับตรงนี้เอาไปใช้ในการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ เพื่อให้คนในบริษัทท่านเนี่ยสามารถทำตามเขาเรียกกลยุทธ์ของท่านได้ แล้วจริง ๆ แล้วเอาไปใช้กับ เค พี ไอ พวก balance scorecard ต่างๆ แต่ตอนนี้เริ่มเอามานั่งคิดถึงเรื่องการสื่อสาร strategy ได้แล้วเหมือนกัน วันก่อนคุยกับ Kaplan Norton เขาบอกว่าเนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่มอันนี้มาเมื่อท่านดูตอนอันนี้คือ paper ตอน สองพัน สองพันสี่ แต่จริงๆแล้วเขาเริ่มเขียนหนังสือเล่มนี้มาตั้งแต่ สองพัน เขาบอกเขาเขียนมา ยี่สิบ ปีแล้ว วันที่ผมไปเรียนเขาเนี่ยคือครบรอบ ยี่สิบ ปีของ Balance Scorecard เขาบอกเขาไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ แล้วตอนนี้เขาเริ่มคิดแล้ว Norton Kaplan จะต้องพูดถึงเรื่อง strategy แล้ว ตอนแรกเขาแค่คิดคิดถึงแค่เรื่อง เค พี ไอ พอ เค พี ไอ เสร็จย้อนกลับมาว่า เค พี ไอ เอามานั่งทำเรื่องอธิบาย strategy ว่า strategy คืออะไร ตอนนี้เขาเริ่มคิดว่าเขาจะทำยังไงเพื่อที่จะสร้าง strategy ขึ้นมา เพราะนั้น เขาเริ่มคิดไปไกลแล้วเหมือนกันนะครับ อันนั้นคือมุมมองหนึ่ง อีกมุมมองหนึ่งที่ผมคล้ายๆกันแต่ผมอยากให้ดูก็คือเรื่องนี้ อันนี้พอดีเมื่อตอน สอง ปีก่อนผม ตอนที่ผมทำ PhD ผมไปอ่าน paper ของคนคนนี้มา สิ่งที่มันน่าสนใจของผมขอเล่าเรื่อง PhD paper ของคนคนนี้ก่อน ท่านท่านเคยคิดคิดว่า PhD paper ของคนหน้าตามันต้องเป็นยังไง สามของผม สี่ร้อย หน้าหนาขนาดนี้ มีแต่ตัวเลขอะไรก็ไม่รู้กับกับหนังกับเขาเรียกว่าผมพิมพ์ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ผมยังไม่อยากอ่านเองเลย สี่ร้อย หน้า แล้วพอผมส่งเสร็จปุ๊บผมจบผมไม่เคยอ่านมันอีกเลยนะครับ ผมไปอ่าน paper ของของของท่านนี้ ผมตกใจอ่ะ เพราะเขาหนังสือ PhD ของเขาประมาณ ร้อยห้าสิบ หน้า บางแค่นี้เองนะ ร้อยห้าสิบ หน้าของ PhD บางนะครับ แล้วเป็นการ์ตูนน่ะ เขามี framework เขียนสวยๆบอกโอ้ยใครวะเก่งจังเลย แล้ว ตอนจบคือเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่อง business model ว่าธุรกิจธุรกิจ ไม่ว่าจะธุรกิจไหนเนี่ย มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เพื่อที่จะตอบโจทย์ธุรกิจนั้น เขาบอกว่าจาก PhD paper เขาเขาบอกว่ามันมี เก้า เกาะ เก้า เรื่อง นะครับที่อธิบายตัวธุรกิจของท่าน หรือตัว strategy ของท่าน นะครับ ซึ่งเขาก็ไปเขาเอา PhD paper ของเขามาเขียนหนังสือ เซลล์ให้เขาหน่อยแล้วกัน เอาองค์ความรู้เขามาขายบ่อย เอามาใช้เยอะละ ชื่อหนังสือชื่อ Business Model Generation นะครับ เป็นเกี่ยวกับว่า เอ๊ะจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยมันจะ ต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง สิ่งที่เขาบอกก็คือ สิ่งที่เขาบอกก็คือว่าในตัวกลับไปคล้ายๆที่ผมพูดนะ ไอ้ข้างล่างนี่คือ revenue ไอ้นี่คือ cost มันเหมือนตรงนี้คือ revenue model แล้วอันนี้คือต้นทุนโมเดลของต้นทุนถูกไหมครับ ไปดูในไปไปดูในไอ้นี่ของเขาได้นะครับ ในเขาเรียก business model generation com มันมีให้หมดนะครับ เขาก็บอกว่าเวลาจะสร้างมันมันก็เหมือนกับเวลาผมทำ revenue model นะ เราต้องรู้ก่อนว่าลูกค้าเราคือใคร นะครับ customer segmentation ไหนที่เราจะเล่นนะครับ value proposition คืออะไรที่เราจะเสนอให้ลูกค้าสร้างความแตกต่าง นะครับ เรื่อง customer relationship เราจะสร้างเราจะดึงดูดให้เขาหรือสร้างความสัมพันธ์ให้กับเขาเนี่ย มาเขาเรียกว่าอยู่กับเราได้ยังไง แล้วก็ channel นะครับช่องทางการขาย นะครับ แล้วในส่วนที่เป็น cost เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรื่อง activity นะครับ คือ activity ก็คือกระบวนการ นะครับถ้าท่านกลับไปดูเหมือนตัว balance scorecard หรือ strategy มันก็คือเรื่องเดียวกัน จริงแล้ว สามสี่ เรื่องมันคือเรื่องเดียวกันทั้งนั้นแหละ แต่คือกล่องไหนที่เราอยากจะอธิบายให้คนฟัง คือท่านลองคิดดูว่าถ้าสมมติเราเอา เวลาท่านคุยกับผู้บริหารหรือตัวท่านเอง ท่านลองเอามานั่งใส่ดูนะว่าเอ๊ะ strategy ของเราคืออะไร revenue ของเราคืออะไร ลูกค้าของเราคืออะไร แล้วสามารถอธิบายให้คนฟังได้เนี่ยมันง่าย นะครับว่า revenue model เหมือนที่บอกอะว่ามันจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ต้องถามมาจาก customer segmentation ไหน คุณก็บอกมาดิ segmentation ไหนก็แล้วแต่อ่ะแล้วทำไมคุณถึงได้เผื่อผมถามต่อแล้วทำไม ถึงต้องเป็น customer segmentation นั้นคุณจะสร้างความแตกต่างได้อย่างไร นะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ท่านลองไปนั่งดูนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆอันนี้ที่ผมใช้บ่อยๆก็คือ value driver จริงๆแล้วในหัวของนักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ย มันคือตัวนี้แหละทุกคนอยากรู้ตัวนี้ใช่ไหมครับตัว net profit นะครับเขาก็เลยต้องต้องมานั่งดูว่าไอ้เนี่ยที่ผมใช้คำว่า value driver มันคือตัวพวกนี้แหละ ว่าอะไรที่เป็นตัวผลักดันรายได้กับอะไรที่เป็นตัวผลักดันต้นทุน นะครับ เขาจะไม่ถามท่านตรงๆนะว่า net profit ท่านคือเท่าไหร่ แต่ทำไมท่านลองลองไปศึกษาลองไปไปลองสังเกตดูเมื่อประมาณปีสองปีก่อนตอนเริ่มเหตุการณ์ไอ้นี่ใหม่ๆเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาท ทำไมทุก analyst ทุกคน ต้องถามบริษัทว่าสามร้อยบาทจะกระทบท่านอย่างไร สังเกตไหมครับ จริงๆแล้วเขาอยากรู้อะไร อะไรนะครับ เขาอยากรู้ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาถามเรื่องนี้ไง นี่ไง เพื่อไปไปไป cost คือเขาถามเขาเขาไม่เขาไม่ถามตัวนี้ ถ้าเขาถามตัวนี้มันก็ผิดแล้วคุณไม่คุณไม่สมควรบอกเขาด้วยเขาแค่จะถามว่าไอ้ labor ตัวนี้ มันจะเพิ่มต้นทุนให้กับบริษัทคุณเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งไอ้วัตถุดิบสมัยก่อนที่ไอ้ค่าวัตถุดิบก่อสร้างมันสูงมันจะส่งผลกระทบ ต่อต้นทุนคุณอย่างไร และมันจะไปส่งผลกระทบต่อ gross margin คุณอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจ นะครับแต่เขาเรียกว่า financial driver ของแต่ละบริษัทก็แตกต่างกันแต่ละ sector ก็แตกต่างกัน นะครับซึ่งมันก็กลับไปหลายๆครั้งเนี่ยทำไมเราไปดูเรื่องมีคนถามเรื่อง demand ว่าเอ๊ะไอ้ confidence index ไอ้ consumer confidence index มันโตมากน้อยขนาดไหนมันก็กลับไปเรื่อง quantity เรื่อง price ต่างๆเขาจะไม่ถามคุณเรื่องเรื่องไอ้ตรงนี้หรอกแต่คือถ้าคุณสามารถ identify ได้ว่า cost driver ของอุตสาหกรรมคุณคืออะไรมันง่าย ผมลองให้อันนี้เป็นโจทย์คร่าวๆมีเวลานิดนึงผมขออนุญาต ผมถามว่าเออนี่เลย มีแล้ว ถ้าคุณเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น คุณว่าคุณอธิบาย business model ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ยากไหม ผมเป็น ซี อี โอ ซี พี โอ ต้องไปอธิบายว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ยากไหม หรือถ้าผมเอา เอ็ม เค แล้วกันพอดีวันก่อนไปเจอมาคุณเรน จะอธิบาย เอ็ม เค ยังไง มียาโยอิมี เอ็ม เค มีอะไรอีกก็ไม่รู้ ผมจะอธิบายธุรกิจของผมภายในสิบนาทีให้คนเข้าใจได้อย่างไร อะไรคือ value driver ของผม C เขาเรียกว่า เซเว่น อีเลฟเว่น กับ เอ็ม เค สามารถใช้ตัวเลขประมาณ ห้าหก ตัวในการอธิบายให้คนเข้าใจว่าธุรกิจเขาเนี่ยมันจะไอตัวกำไรของเขาหรือ net profit ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ได้ โดยใช้ตัวเลขประมาณ ห้าถึงหก ตัวด้วยกัน คุณเชื่อไหมครับ ห้าถึงหก ตัวด้วยกันเขาสิ่งสำคัญของ เซเว่น อีเลฟเว่น คืออะไร อะไรนะครับ quantity ตัวสาขา number of สาขาเป็นเท่าไหร่ เขาคิดง่าย number of สาขาเป็นเท่าไหร่นะครับ average spending ต่อสาขาเป็นเท่าไหร่ เขาแค่คิดว่า แล้วก็ไอตัว gross margin ต่อ invoice หรือต่อสาขาเป็นเท่าไหร่ เขาได้ สามสี่ ตัวเนี้ย คูณตัวเลขปุ๊บได้คำตอบ แล้วลองกลับไปดู จริงๆแล้วเมื่อวานนี้ผมเพิ่ง present กลับไปดูตัวเลขของ เซเว่น อีเลฟเว่น เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้แต่เนี้ยคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยคล้ายๆของ เซเว่น อีเลฟเว่น เขาขอแค่นี้เอง คุณมี gross margin ต่อ transaction number of transaction คูณกันปั้งได้คำตอบแล้วว่า กำไรไอ้ gross profit ของคุณคือเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนคุณคือเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ให้ดู เมื่อวานนี้เพิ่งเปิด เปิดให้คนดู ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นนะ อธิบายให้คนฟังง่าย จริงๆแล้วตอนตอนที่อันนี้ผมเคยให้เคสเด็กแบบ ไอ อาร์ โอ เคยไปทำนะเขาโอ้โหเขาคิดเยอะมากเลยนะเขาคิดถึงตั้งแต่ว่าอุ๊ยมันมี food mix ของ food กับ mix ของ non food เท่าไหร่ มี mix ของไอ้มันมีไอ้ที่เซลล์ขายค่าโทรศัพท์จะได้เงินเท่าไหร่โอ้เขาคิดละเอียดมากแต่ผมว่าอุ้ยถ้าคุณอธิบายพวกนั้นผมตายเลยผมไม่เข้าใจอ่ะแต่ผมขออะไรที่มันแบบง่ายๆได้ไหมแล้วแบบง่ายๆมันคืออย่างนี้ผมเดี๋ยวผมหาหาสไลด์ให้หนึ่งสไลด์ เมื่อวานนี้ผมเพิ่งสอนคนมา ถ้าใครอยากรู้เยอะกว่านี้เดี๋ยวต้องไปเปิดเปิดคอร์สเพิ่ม แต่มันอันนี้ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูวันนี้ก็ได้ ง่ายดี เอ๊ะอ่ะนี่นี่คือของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เหมือนที่เราพูด number of store เป็นเท่าไหร่ invoice ต่อ store เป็นเท่าไหร่นะครับ revenue ต่อ invoice เป็นเท่าไหร่ gross margin เป็นเท่าไหร่ cost ได้ตัวเลขเท่านั้นคูณปังได้คำตอบ ตอนที่ผมทำตรงนี้ออกมา ผมยังไม่ได้แอบไปดูของ ซี พี โอ นะครับว่า presentation เขาทำเป็นยังไง แต่คือนี่คือสิ่งที่เราคิดว่า นี่คือ value driver ของเขาอะง่าย basic อธิบาย ผมไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ย อธิบายฉันทำเรื่องพวกนี้สิ่งถ้าธุรกิจฉันโต ฉันจะโตด้วยสิ่งพวกนี้ถูกไหมครับ แล้วคุณไปดูสิ นี่คือ analyst presentation ของ ซี พี โอ ใครไปเปิดก็ได้ เขาก็เนี่ยอธิบายตัวเลขในอดีตทั่วไป แต่พอเสร็จปุ๊บเขาไปพูดเรื่องนี้แหละ expansion ว่าสาขามีกี่สาขา สาขาเท่าไหร่ เราไม่ได้ลอกกันมาเลยนะครับ เราแค่ดู เราเราไปดูตาม เสร็จปุ๊บ เขาจะเริ่มมาพูดถึงต่อ นี่ไง average sale ต่อ store เป็นเท่าไหร่นะครับ พูดถึง spending ต่อ ticket พูดถึง number customer per store per day สิ่งพวกนี้มันเป็น driver ของมัน ผมไม่รู้นะเพราะผมจบ finance มันง่ายว่าคำว่า driver มันคืออะไร ผมเลยพยายามอยากให้ท่านเห็นว่า เนี่ยถ้าคือถ้าท่านเข้าใจว่า driver ของบริษัทท่านคืออะไรเนี่ย มันอธิบายให้คนง่าย แล้วพอง่ายเสร็จปุ๊บการคิด strategy ยิ่งง่ายใหญ่ ถ้าผมกับเนี่ยท่านลองดูเนี่ยเขาอธิบายอะไรเนี่ยสัดส่วน เอส จี แอนด์ เอ product mix gross margin พูดอยู่แค่นี้จบแล้ว นั่นคือจบแล้วนะครับ อธิบายภาพทุกอย่างของ เซเว่น อีเลฟเว่น แค่พูดถึง strategy แต่ท่านลองนั่งคิดดูนะ ถ้าภาพมัน very simple เนี่ย ถ้าผมจะคิดถึง strategy ของของของ เซเว่น อีเลฟเว่น ต่อ เขาจะพูดอะไรกับผม ถ้าอยากจะให้รู้ว่าธุรกิจเขาโต เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาก็จะขยายสาขาไปเรื่อยๆ โตกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไป แล้วจะถามว่าอ่ะแล้วท่านจะเอา average number of invoice ต่อ store หรือ revenue per invoice เพิ่มขึ้นได้ไง ถ้า revenue per per invoice หรือ average invoice per ฉันจะหา ฉันก็ต้องมีกิจกรรม marketing อะไรบางอย่าง เพื่อจะให้คนเข้ามาในร้านฉัน นั่นคือ strategy เขาละ อธิบายง่ายมาก strategy นั้นมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้ average number of invoice per store เพิ่มขึ้น มันมันมันง่ายสำหรับที่ผมจะเอาไปนั่งคิดคิดต่อ revenue ต่อ invoice จะทำยังไง ก็นี่ไง ผมถึงต้องมีไอ้เติมเงินไงเกมเกมมันทำให้ผมดูธุรกิจที่มันยาก แต่อธิบายอะไรที่มันง่ายนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า ฉันก็จะตัดไอ้สินค้าที่ไม่สร้าง revenue ออก ฉันก็จะหาสินค้าที่มี revenue ใหม่ และคำถามต่อว่า gross margin เขาจะสร้างเพิ่มขึ้นได้ยังไง การที่สร้าง gross margin เพิ่มคืออะไร product mix ฉันมี product mix อะไรที่มันมี gross margin สูง แต่ผมจะบอกว่ากว่าจะคิดไอ้พวกนี้ได้เนี่ยนะครับ ไม่ง่ายนะ คือคุณต้องเข้าใจธุรกิจคุณแบบ เข้มข้นมากๆไม่งั้นคุณคุณทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ แล้วคุณก็มาดูเนี่ยของ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเวลาเขาพูดถึง strategy นี่ไงครับ promotion promotion อ่ะก็เพื่อให้คนมามามาเข้าร้านเยอะขึ้นนะครับ นี่ก็พวกรายละเอียดอื่นๆ และว่าเขาจะโตยังไง เขาก็บอกเรื่องรายละเอียด ง่าย แต่คือนี่คือสิ่งที่ไม่รู้ผมความอธิบายที่ยากคือ message พวกนี้ story พวกนี้คุณจะทำยังไงให้มัน simple นี่มาก ๆ แล้วเพื่อให้คนเข้าใจนะครับ แล้วถามต่อแต่อันนี้มันเป็นข้อดีของการทำ value driver ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่เราเคยทำการที่มี value driver ดี ๆ เนี่ย มันสามารถเอามาอธิบายข้อมูลตัวเลข ให้กับนักวิเคราะห์นักลงทุนได้ อันนี้บอกได้ตอนทำ ที ยู เอฟ เนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งคือนักวิเคราะห์บางคนไม่เข้าใจธุรกิจ Amazing นะ ขายปลากระป๋อง คนไม่เข้าใจธุรกิจ เพราะความ complicate ของเขาคือเขามีธุรกิจหลาย ๆ อันเยอะ แล้วก็มี โอ อี เอ็ม กับมีแบรนด์นะครับ สิ่งที่เราพยายามไปทำก็คือไปแตก business unit ของเขาให้ให้เหลือให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็พยายามอธิบาย อันนี้คือถ้าท่านบอกว่า consistency simplicity ไอเนี่ยมันเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะบอกว่าตัวเลขทุกอย่าง หก business unit เนี่ยรวมกันได้เซลล์เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็พยายามอธิบายในแต่ละ business unit ว่ามันโตอย่างไร เนี่ยเราก็ต้องไปนั่งดูว่า tuna sale เป็นเท่าไหร่ quantity sold เป็นเท่าไหร่ เราไปดูอะไรตอนนั้นสิ่งที่เราถูกถูกตั้งคำถามคือต้นทุนมันจะเป็นเท่าไหร่ มีคนถามคนหนึ่ง analyst ถามเหลือเชื่อมาก ถ้าท่านโดนคำถามนี้ท่านจะงงเขาบอกว่า ความเสี่ยงของบริษัทนี้ คือเมื่อไหร่ raw material มันหมดไปเนี่ยจะทำยังไง ตอนนี้เหลือปลาทูน่ากี่ตัวในทะเล เชื่อไหมครับ เหลือปลาทูน่ากี่ตัวในทะเล ใครจะไปตอบมันได้ แต่เราก็ต้องพยายามมานั่งดูแต่ว่าแต่มันมีช่วงหนึ่งที่เราพยายามวิเคราะห์ให้ให้เขาดูว่ามันยังมีปลาทูน่าเหลือเยอะ มีแบบไหนด้วยนะ ผมนั่งคิดคำนวณเลยแบบนี้แบบหางน้ำเงินหางเขียวบ้าบอคอแตกนี่ไงมีเท่านี้ในโลกนี้ มันไม่หมดหรอกนะครับ เนี่ยแล้วเราก็มานั่งอธิบายว่าเนี่ยต้นทุนเป็นเท่าไหร่ gross พี่ช้างกล้าบอกว่า gross margin เขาเป็นเท่าไหร่ แต่วันนั้นตบตีกันนานมากนะครับ เพราะ ซี เอฟ โอ ไม่ยอมนะเพราะว่ามันมีข้อมูลอะไรอยู่แต่แต่ยังไงตอนนั้นกลับไป number one ซี อี โอ บอกว่าต้องเปิดเผยข้อมูล ผมเชื่อว่าการเปิดเผยข้อมูลเป็นสิ่งที่ดี ยังไงก็ตามไปหาวิธีมาให้เปิดเผยข้อมูลให้ได้ ตบตีกันมา เพราะข้อมูลมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะไอ้หก business unit มันต้องของเขาเป็น global firm อ่ะต้องไปหาข้อมูลจากตรงนู้นตรงนี้ จนได้คำตอบออกมา แตกให้ดูแม้กระทั่งแบรนด์เป็นเท่าไหร่ โอ อี เอ็ม เป็นเท่าไหร่ แล้วท่านลองดูนะ ทุกทุก บี ยู สิ่งที่พวกผมพยายามทำก็คือว่าต้อง consistent นะพูดถึงเรื่องเดิม sale quantity Raw material gross profit gross margin พูดเหมือนเดิมเพื่ออะไร เพื่อให้คนอย่างพวกผมที่บางทีขี้เกียจนั่งดูแล้วจำภาพได้ แล้วทุกๆ quarter ผมก็เป็นภาพภาพเดิมที่มันแค่อัปเดตตัวเลขไป นะครับ อันนี้ก็เรื่องซาดีนมีข้อมูลให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกอย่างทำเหมือนกัน แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยตอนทำ value driver อันนี้ข้อมูล Public นะ คุณปังได้คำตอบเลย เขากล้าที่จะให้ แต่คือหนึ่งคือตัวการวิเคราะห์ value driver มันสามารถช่วยตรงนั้นได้นะครับ เพื่ออธิบายให้คนได้ บางทีเนี่ยผมพูดจริงๆ analyst กับ fund manager บางคนเนี่ยบอกเลยว่า ขอ ขอข้อมูลหน้านี้ได้ไหม หน้าเดียวจบ ยิ่งแบบ โอ้โห พวกที่ทำเขาเรียกว่าอะไรนะ อสังหาเนี่ย ขอตัวเลขไม่กี่ตัว ขอตัวว่า average sales ต่อพื้นที่เป็นเท่าไหร่ เหลือ sellable area เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก่อสร้างเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ คุณได้คำตอบ จบ เหมือนกันเลย แต่นั่นคือ driver ที่จริงๆแล้ว ถ้าคุณไม่รู้กลับไปถาม analyst ไปอ่าน paper analyst เยอะเขาอ่ะจริงๆแล้วเขารู้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ แล้วมันดีสำหรับการทำธุรกิจของเราด้วยว่าอะไรคือ value driver ที่สำคัญนะครับ โอเค นะครับ ก็จริงๆแล้วใกล้จบแล้ว ผมเอาอันนี้ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับไปเรื่อง strategy ท่านลองกลับไปดูนะว่าท่านชอบวิธีไหน จะชอบวิธีนี้ก็ได้นะครับ เรื่อง ว่าคุณจะอธิบายอะไรง่ายๆ simple นะครับ ให้เถ้าแก่มานั่งลองลองนั่งถามคำถาม อย่างเงี้ยถามไปเรื่อยๆ หรือค่อยๆ ดึงประเด็นนะครับ หรือว่าคุณจะใช้กรอบไม่ว่าจะเป็น strategy แบบ business model หรือ financial model มันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แค่คนคิดมันคนละคนนะครับ กรอบมันคล้ายๆกันนะครับ ส่วนสุดท้ายถ้าท่านบอกว่าเอ๊ะการทำ IR ที่ดีเนี่ยเดี๋ยว ผมกลับไปตรงนี้ก่อนดีกว่า recap นิดหนึ่งเดี๋ยวท่านลืม นะครับ ก็อันนี้เอาให้ท่านดูแล้วกันนะครับว่าทั้งหมดคือถ้าหลาย ๆ บริษัทบอกเอ๊ะฉันทำแล้วทำครบแล้วนะครับ ท่านลองกลับไปนั่งดูนะครับว่า แปด อันนี้เนี่ยถ้าท่านลองให้คะแนนตัวเองเนี่ยว่า management commitment มีมากน้อยขนาดไหนนะครับ objective strategy ของท่าน ท่านมี target ที่ชัดเจนไหมนะครับเอ่อ message ของท่านเคลียร์หรือไม่เคลียร์นะครับ อย่าเข้าข้างตัวเองนะ ลองให้คนอื่นลองนั่งอ่านแล้วบอกว่าอธิบายบริษัทฉันคืออะไร ลองให้คะแนนตัวเองดูนะครับ I R material ของฉันเป็นยังไงนะครับ บางบริษัท analyst presentation ยังไม่มี ผม แนะนำให้ไปมีซะนะครับ Access and Delivery Analyst Presentation Opportunity Opportunity Day อย่างน้อยผมอยากให้มี นะครับ ให้มีสักหน่อยหนึ่งนะครับ Feedback มีบ้างไม่มีบ้าง แต่ขอให้มีสักหน่อยนะครับ แล้วก็กลับไปว่า corporate strategy ของท่านจะท่านลองดูว่าบางบางบริษัทบอกฉันมีทุกอย่างแล้ว แต่เบอร์หนึ่ง ซี อี โอ ไม่ยอมพูดก็ไอ้นั่นแหละครับ ตัวทำลายทุกอย่าง ไม่งั้นมันไม่ใช่อยู่เบอร์หนึ่ง เพราะว่าถ้าเขาอยากทำทุกอย่างมันจะมาเองแต่คือถ้าเขาไม่อยากทำปุ๊บ คุณจะทำอะไรไปมันลำบากมากนะ สิ่งที่ผมทำกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ตอนแรกทุกคนก็อยากทำแหละครับ แต่พอรู้ว่ามันต้องใส่ effort ไปเนี่ย ทุกคนจะเริ่มแบบ ไม่เอาไม่มีเวลาไม่อยากเจอ บางทีรู้สึกว่าการไปเจอนักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยมันเป็นแล้วถูกเขาต่อว่ามามันเป็นการเสียหน้า จริง ๆ แล้วผมว่าไม่นะมันเป็นการที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ผมว่าลองไปนั่งดูละกันนะครับ ส่วนสุดท้าย ก่อนที่เราจะไป รถติดกัน ผมเข้าใจว่าข้างนอกยังยิงกันอยู่ใช่ไหม อ่ะโอเค four step จริงๆแล้วต่อผมผมเล่าให้ฟังแล้วกันเวลาที่ผมไปไปทำในแต่ละบริษัทผมทำอะไรบ้างสั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเรากลับไปอย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ value บริษัทเราเท่าไหร่ ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่รู้ ก็ลองไปคิด หรือบางทีผู้บริหารบางท่านมีตัวเลขในใจ อาจจะใช้ง่ายๆก็ได้ ฉันจะอยากจะได้ พี อี สิบห้า เท่า ถูกผิดไม่รู้ แต่อย่างน้อยมันมีตัวเลขในใจว่า value ของคุณที่คาดหวังไว้มันเป็นเท่าไหร่ นะครับสองคุณต้องรู้ว่า คนข้างนอกเขาคิดอะไรกับคุณ ให้คนข้างนอกทำก็ได้ หรือทำเองก็ได้ ถ้าทำเองก็เนี่ยก็ถามเขาเรื่อยๆ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารที่ open หน่อย เปิดหน่อย คุณก็คุยกับ analyst คุยกับ fund เรียกเขามาคุย เขายินดีที่จะคุยนะ แต่คือคุณก็ต้องใช้เวลากับมันหน่อย บางเจ้าเนี่ยที่จ้างผมไปคือคุย สี่สิบ คน ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ว่า สี่สิบ คนนี้คิดยังไงกับบริษัทเขานะครับ แล้วเขามองว่าการที่ให้ third party ไปคุยเนี่ยมัน เขากล้าพูดกับพวกผมมากขึ้น นะครับ เหมือนที่บอกว่าบางทีโดนมาว่า ถ้าผู้บริหารเบอร์หนึ่งไม่อยู่จะทำยังไง มีความเสี่ยงอะไรไอ้พวก hard question เขากล้าพูดกับผม เขาไม่กล้าไปพูดกับอีกคนหนึ่งนะครับ บางทีบอกว่าเมื่อไหร่ผู้ถือหุ้นคนนี้จะขายหุ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยมัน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 ก็มีปัญหาของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็สิ่งก็คือคุณก็ต้องรู้ว่า market perception เขามองยังไงนะครับ เสร็จปุ๊บสิ่งสำคัญ ผมมักจะ know your story story ของคุณคืออะไร นะครับ message ของคุณที่สำคัญของคุณคืออะไร มันไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ถ้าคุณทำได้ดีมันเก็บไว้นะครับเคยแบบบางทีมีบางเจ้าจ้างผมทีนึงเสร็จปุ๊บ ทุก quarter เนี่ยมันจะมี section หนึ่งที่ผมมักจะเปลี่ยน คือปกติผมจะทำอยู่ สามสี่ section ก็คือ section หนึ่งก็คือเรื่องอดีต performance ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อาจจะมีพูดถึงเรื่องแบบถ้ามีหลาย business unit ผมก็จะพูดถึง business unit review มันมีหลายหลาย บี ยู แต่ section หนึ่งสอง section เนี่ยผมจะไม่เปลี่ยน คือมันเป็นการอัปเดตข้อมูล แต่มันมี section หนึ่งที่มันเป็น issue อ่ะเป็น current issue ที่เราจะต้องตอบ ไอ้ section ที่สามเนี่ยเปลี่ยนทุก quarter เพื่อที่จะตอบเขา มันเหมือนถามตอบ คุณมีปัญหาเรื่องนี้ผมพยายามตอบคุณ คุณมีปัญหาเรื่องนี้ผมพยายามตอบคุณนะครับ มันจะเป็นสาม section นี้ที่ที่เราทำบ่อยๆนะครับ แต่ overall big picture มันน่ามันไม่น่าที่จะเปลี่ยนเยอะนะครับ know your story ไปพูดกับใครก็พูดอย่างนั้น เจอ analyst เจอ fund เจอนักลงทุนคนไหนก็พูดอย่างนั้น แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็ไปดูพวก system ต่างๆ ว่าจะทำยังไงเนี่ยให้มัน make sense ขึ้นนะครับ พวก material พวก system ต่างๆนะครับให้ make sense ขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยไปคิดถึง strategy แล้วก็ทำ recommendation มานะครับ